นี่ มาอีกแล้วนะครับ มาลุ้นการ์ดกัน หลังจากที่ลงคลิปไปแล้วเนาะที่เราซื้อถุงวุ้นดูดอะถุงดูด ถุงถุงวุ้นดูดนะครับ ยกแพ็คไปนะครับ ที่เป็นลายหน้าขุนพลอะอันนั้นก็ยังไม่ได้การ์ดขุนพลนะครับ แล้วก็ไม่ได้การ์ดพิเศษด้วย รอบนี้นะครับ เราก็เลยสั่งเป็นตัวแบบถุงปกติของเขาอะแล้วก็สั่งเป็นกลิ่นพีชแล้วก็ลิ้นจี่นะครับ เพราะว่าใน TikTok อะเขาบอกว่าได้การ์ดพิเศษจากรสนี้นะครับบ่อยเออเดี๋ยวลองดูนะครับเผื่อเราจะโชคดีบ้างนะครับ เดี๋ยวเราปักตะกร้าไว้ให้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถคลิกลิงก์ได้เลยนะ เราเตรียมถุงเอาไว้แล้วนะครับ เพราะว่าอันนี้เดี๋ยวเราจะเทรวมใส่ในนี้มาซองแรกเริ่มกันเลย อันที่สอง สอง ชุบ <laughs> อีกแล้ว สี่นะครับ ชุบนี่ยังไม่มีนี่อันนี้ เหลือสองถุงแล้วอ่ะ อุ๊ ได้ขุนพลได้แล้วได้ขุนพลแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ได้เป็นการพิเศษอะได้การ์ดเป็นธรรมดานะครับ ก็ก็ยังดีนะครับ ได้ขุนพลแล้ว ดีใจนะครับ มาเอาสุดท้ายอะไรก็ได้นะครับ ปึ้ง ได้เป็นการ์ดธรรมดาทั้งหมดนะครับ แต่ว่ารอบนี้ได้เมนเราแล้วนะครับขุนพล แต่ว่าเราอยากได้การ์ด พิเศษอะของขุนพล เพราะว่ามันสวยอะการ์ดพิเศษมันจะเป็นแบบเงาๆอะเนาะโอเค รอบนี้นะครับ เราก็ได้การ์ดไม่ซ้ำเลย ที่สำคัญได้การ์ดเมนของเราด้วยนะครับ ก็คือขุนพลนะครับ